ดูดูสิมึง
ต้องตาย
mark ไหนดูหน่อยที่มึง mark มึงได้ mark หรือยัง
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยทับกันเลย
ได้เลยแบบนี้ก็ต้อง ก็ต้องบึ้ม
ดาดฟ้าเลย
ได้เลย เฮ้ย
ใครตามมาไหมวะ
ไม่มีหรอก
โอ้โห คนหนึ่งขึ้นดาดฟ้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรทุกผู้ชายอ่ะ
ก็เราลงลงข้างล่างเหอะลงข้างล่างเหอะ
กูละรูไปเลยเพื่อน เกาะหน้าเกาะกู โอ้โหเก็บ เอาทุกอย่างเลยใช่ไหม เด็กขี้อ่ะ เฮ้ยจะแต่กระเป๋าอะของมึงเนี่ย อุ้ยเจอของดี เงียบไปดีกว่า
มันอยู่บนหัวเราเกียรติ ทำไงกับมันดี
โอ้ชุดโคตรเท่เลยนายโอ้โหนาย
มันเดินย่ำอยู่บนหัวเราเราทนไม่ได้ว่ะกูทนไม่ได้อ่ะ
ชาร์จว่ากูลูกซองเอาป่ะกูลูกซองชาร์จอะ เฮ้ยมันอยู่นี่ โอ้เฮีย
ตายจะตาย เอ้ากูไม่ได้คิวหร
เพื่อนได้เพื่อนได้ โอ้โหย้อนใหญ่เลยเจ้าฟุบฟับฟับ
อย่อกัน ย่อกันยับเลยโอ้โห
เฮ้ยชุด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 นี่ไงล่ะโคตรเท่
ทำไมกูไม่ได้คิววะ
เออไงมัน
เฮ้ย
ไม่ เฮ้ยใหม่ชุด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 มึงเหมือนมันเลย
มันวิ่งอยู่ข้างล่างเรา
เออเตือนติดที่อะไรล่ะ
ไหนวะ
เจอแล้วเจอแล้ว อืมไม่พูดไม่จายิงเลยละกัน
อ้าวเพื่อนตาย หลอยไกลจัด
เฮ้ยมันอยู่ไกลเหรอ โอ้โห โอ้เชเปิดไมค์คุยมันดีกว่า โหลเพื่อนโหลเฮ้ยยิงมันทำไมกูจะเปิดไมค์คุยกับมันโอ้ นี่ขี้ยนี่ มึงเจรจาก่อนดิวะต้องเจรจาหน่อย เฮ้ยแบบคุยเพื่อนได้นะเว้ย เฮ้ยไม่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 มึงมึงคิดไงกับการที่เราไปหามันแล้วก็ไปจะไปใส่มันอะเฮ้ยมันคือมันคือให้มันคิดว่าเราไปช่วยมันอะคิดว่าไงวะคิดว่าไงเพื่อน ไม่
เหี้ยจริงๆ
คำ คำหวังคำหวังมาแล้วคำหวัง กูคือคำหวังกูคือโลกมึงเพื่อน เฮ้ย มีคน มาแล้วกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว อ่ะเพื่อนเอาไปเจอกัน ให้ยืมไปเลยเลยสนตายใหม่เพื่อเบอร์สามดาวแล้ว ทำภารกิจภารกิจของเรา
เอาเบอร์สามโดนคนยิงเหรอ
ไม่รู้ มันมันมีของดีเหรอ เฮ้ยโหดวะโหดวะโหดวะ
คนหรือบอทยิงเบอร์สามอะเมื่อกี้
คนบอกเฮ้ย
ชุบตรงนี้จะดีเหรอวะ เอาเบอร์สามฮัลโหล
เฮ้ยไม่ต้องชุบหรอกข้ามเลย
<laughs> เขาคนไทยนะเว้ยมึงหลอนปะเนี่ย
ก็คนไทยแต่ก็คนไทยคนไทยเลยสนุกไง
มึงก็พูดตรงๆนี้เลยนะ
<laughs>
เหี้ยจริงๆไอ้เหี้ย
เขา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 อาคารปิดไมค์อยู่นะรำคาญอาจจะปิดไมค์เราอยู่ก็ได้ เจ้ากูดิไม่ได้ยินหรอกเว้ย เห็นไหมขนาดขนาดเบอร์สี่เรากูจะโดนกูสังหารละเขี้ยวสังหารระเบิดสังหารนั่นจากว่า ภาษากูวิ่งมาด้วยความหวังสุดท้ายกูฆ่ามัน เห็นนะการการให้คนมาหวังแล้วก็ ตลบด้วยความสิ้นหวังนี่โคตรสนุกเลยนะใหม่ เรามาแล้วนายเรามาแล้วเราก็ฆ่ามันอ่ะเข้าใจปะเข้าใจปะที่พูดนะ
มาแล้วนายเรามาแล้วนายมาชีวิตนายอะ
เออ <laughs> คือเราคือยมทูตต่างหากเราไม่พระพระผู้เป็นเจ้าเราคือยมทูต บอกเลยถ้าเบอร์สามในล้มอีกทีแล้วก็นะ <laughs> จะไม่ใช่แค่หนึ่งแค่เบอร์หนึ่งเบอร์สองอาจเป็นอาจจะทั้งหมดทั้งทีมเลยก็ได้ ให้กูสามคิวแล้วว่ะ เก่งว่ะ ไอ้เบอร์สามมันโดนระเบิดเลดโซนตายเมื่อกี้นะทำไม่ผิดอ่ะ เฮ้ย คนดีผีคุ้มไม่กลัวไหลโง่คนดีผีคุ้มไป คนดีผีคุ้ม บอกแค่นี้แหละคนดีผีคุ้มบอกแค่นี้แหละ บอกให้รู้ไว้ คนดีผีคุ้ม เลดโซนไม่เคยกลัว เคยกลัวสักที่ไหน เห็นนะเพราะคนดีผีคุ้มไหม เฮ้ยโอ้โหหันระเบิดก่อน คอยจะคอยเวลาที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยอ่ะของดีของทีของดีของดี ของดีไม่พูดออกมาคืออะไรไม่บอกนะ
ไปกันไกลยังวะไอ้เหี้ย กลัวชิบหายวิ่งเงี้ยตายมาหลายรอบแล้ว
ถ้าถ้ามึงล้มแล้วก็กูกูกูชาปนกิจได้เลย <laughs> ชาปนกิจได้เลย
กูมีอยู่สองลูกอะตอนเนี้ย
เออกูกูมีกูมีระเบิดควันสี่
กูพร้อมกูพร้อมทั้งล้มแล้วก็ชาปนกิจในทันทีเลย
<laughs> ได้เหรอ กูพร้อมกูมีลูกหนึ่งกูกูมีลูกหนึ่งแต่แต่กูพร้อมเขาไม่คาเซ่ใส่เอ้ย
โดนด้วยเหรอ อย่า โดนด้วยเหรอเฮ้ยพอแล้ว
เออ มึงอ่ะมึงมี
พอแล้วขอโทษ
มียาน้ำไหมเนี่ย
มีมีมีเอา
เอามาดิ สองป๋อง
เฮ้ย
ไม่โหดจังวะโหดจังวะ เฮ้ย
ให้เรื่องไหมเนี่ยบอท
เฮ้ยเพื่อนต่อยกูไม่เพื่อนต่อยกูขอโทษเพื่อนเราขอโทษเราไม่ตั้งใจ กูปาระเบิดใส่ผิด ตอนแรกกะให้ตายหลุดมือ เฮ้ย โอ้โหโหดจังวะโหดจังวะโหดจังโหดจังวะผมโหดจังวะ
ขอแค่ได้ทำ damage
สักหน่อยกูขอมันขึ้น ไม่ตะกี้เพื่อนต่อยกูเว้ยไอ้เหี้ย
สมควรแล้วไอ้เหี้ย
กูทำอะไรผิดวะ ไอ้เหี้ยเป่าสามมึงมึงมึงยิงกระเป๋าระเบิดใช้งานต่อไม่ได้เลยสัตว์
อ้าวมีหมวกสามแล้วเหรอ
มือมึงยิงซะระเบิดไปเลย
ยิงสับระเบิดไปเลย ไปไหนดี
อยู่ไหนวะมาร์กหน่อยเฮ้ยรถรถ ดาวหนึ่ง
ใจเย็นเคน
โอ้ตายคู่เหรอสักคนหนึ่งเว้ยเหลือคนเหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
เออ รอก่อนรอก่อนใจเย็น
เพื่อนระเบิดปาระเบิด
น่าจะอยู่น่าจะอยู่ในบ้านนะ ตายเลยเหรอระเบิดตาย
อย่างอย่างมันมันระเบิดตัวแรกมัน มันตัวล้มตัวหนึ่งแล้วก็ตัวอยู่ไหนไม่รู้อะ ในบ้านแหละกูว่า ไอ้ควายไอ้บัตร แม่งไม่เก็บระเบิดให้กูโคตรมึนอะ โอ้ยาน้ำสิยาน้ำสิบสิบสิบสามป่อง ไม่กูมีเครื่องดูดกูกำลังสิบสองเอ้ยรำคาญไปเฮียโอ้โห
ผมไม่สิ้นสักทีไอ้สัตว์
นี่ไม่กูมีอยู่สิบสิบสิบสามป่องนะเพื่อนแต่มึงคนใดเป็นเบาหวานไปเลย
กูว่าลงไปหามันเถอะ
เอาดิ เอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูปาระเบิดอัดเลยมึงก็ต้องชาร์จเลยโอเคอะ
กูมาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยจะปาทำเหี้ยอะไรอีกอ่ะโอ้ โคตรปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ย
ปลุกความปลุกปลุกความฮึกเหิมไง แล้วแล้วก็ปลุกความฮึกเหิมไงเพื่อนไม่รู้เหรอ
อ๋อมันจะไม่ได้ยินเสียงตีนกูไง
เออนะ
ยังไม่มีใครเปิดประตูเลยแสดงว่าไม่มีใคร
เฮ้ยหลัง เพื่อนดาวเลยสัตว์เอ้ยดูอะไรวะ
โอ้ สักไกล
อยู่มันไกลเกิน
สักไกลเลย
อยู่ไกลเกินนะเพื่อนโทษทีวะ ไม่ไม่มากูได้ปะมันอยู่อยู่หลังหินเอาไว้ดูไว้เพื่อนวิธีแชมป์อะ วิวินาทีของที่เห็นนะ
ไหนวะไอ้เชี่ยมองไม่เห็น
หลังเขานู่นนะ เอ้ยหมอกโอ้โหกูตีอีกแล้วเข้าวงเลยเพื่อนโอ้โห
กูก็วิ่งอยู่เนี่ย
บนรถชุดกูจับจ้าราศีไม่ตกมาก
ไม่น่า ไม่น่าตายนะ
โอ้โหเด็กจะวงพ่อโคตรเร็วเลยสัตว์เอ้ย
ถ้ามียาไม่น่าตาย
อุ้ยเหี้ยมีคนยิง
อุ้ย
ไหนนะยิง
ถอยถอยถอยหนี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 
อุ้ย ยิงเบอร์หนึ่งดิยิงกูทำไมยิงกูทำไม คนคนอื่นมีตั้งเยอะแยะ ทำไม
ปั๊มดิรอเหี้ยอะไรเดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่ทันนะเพื่อนบอกเลยไม่ทัน
ฐานวงอยู่ข้างหน้าเอง
เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน คนอื่นมีคนอื่นมีต้องเยอะแยะทำไมต้องยิงผม แม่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  อ่า
ถึงวะ ไม่ถึงจะได้นอนปั๊มก่อน
อ่า
น่าจะน่าจะถึงนะ
คนอื่นมีตั้งเยอะแยะ อืม มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอย่านะอย่าอย่าเพิ่งหาทำนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ถือปืนไว้ดิประเด็น
ทำไมต้องยิงผมเบอร์หนึ่งก็มีเยอะแยะ เฮ้ยโห บนบนสุดบนสุดไม่บนสุดเลยบนเขาอะฮะ บนยอดเลย
ใจเย็นดิ
อืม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 เห็นด้วย
เห็นไหมนะเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยยิงแม่งเปิดเลยเปิด เฮ้ยมันเหลือมึงคนเดียวนะเหลือมึงคนเดียวมันเหลือรอบสี่เหลือมึงคนเดียวแล้วมึงเปิดเปิดไปเลย เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ บนบนหลังขวาซ้ายปะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำได้ยังไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไงอะยังไงอะพี่พี่น้องพี่น้องครับยังไงครับ
ทำได้ ทำได้อย่าง ทำยังทำได้อย่างไรนี่เดอะแบก
ฮะยังไง งงงงดิงงดิงงดิ
เดอะแบกเลยของจริง
งงดิครับ pro player อะ
ทำได้อย่างไรนี่เดอะแบกของจริงเลย
งงอะดิ งงอะดิงงอะดิน้อง
ทำได้อย่างไรกันนี่
ดูการพี่พี่อ่านทางอะแม่งกระโดดลงมาข้างล่างไอ้สัตว์กูวิ่งขึ้นบน
โม
หลบด้วย
โมโมโมได้อีกนานกูกู
ให้มันยิงให้มันยิงแม็กแล้วโหแบบ
กูเริ่ม รำคาญแน่เลยกู
โหแบบ step step พี่อะน้อง
มันโม มันโมมันโมได้อีกหลายตาแล้วแน่เลย
step พี่อะน้อง
มันเก็บไปโมแน่เลยเฮ้ย
บอกเลยว่าโม้ได้อีก